สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูคือ สิบ ผู้คุมกฎจากเรื่องชาแมนคิงใน part สองคือ part ที่แล้วทำไป สาม คนนะครับยังเหลืออีกเจ็ดเนาะ part นี้ก็จะ สี่ คนนะครับแล้วก็ part ต่อไปก็ สาม คนจบแล้วนะครับผมซึ่งแต่ละตัวก็จะมี story ที่เราสามารถลุ้นกันได้เช่นเคยนะครับเวลาที่แบบว่าพวกพระเอกมีการบุกด่านกันแบบเนี้ยมันก็จะต้องมีการแบ่งทีมแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งตำแหน่งกันว่าใครจะต่อสู้ยังไงให้เหมาะสมที่สุดเพื่อให้เราสูญเสียน้อยที่สุดก่อนจะไปถึงบอสใหญ่นั่นเองนะซึ่งในของ part นี้นะครับก็ขอเข้าสู่เนื้อหาเลยกันแล้วกันนะครับว่าการต่อสู้ของ plant ที่สี่ถึง plant ที่เจ็ดในคลิปนี้ที่ผมคัดมาจะมีอะไรให้เราได้พูดถึงกันบ้างก่อนอื่นนะครับผมมาถึง plant ที่สี่นะครับ plant ที่สี่เป็น plant ทะเลสาบนะครับผมโดยที่ว่าจะมีราดิมเป็นผู้ดูแลเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ครับผมแน่นอนว่าเราก็ต้องพูดถึงข้อมูลพื้นฐานเล็กๆน้อยๆของราดิมกันก่อนครับว่าเขามีรายละเอียดอะไรยังไงเนาะก่อนอื่นเลยเนี่ยพลังชาแมนของเขานะครับณเวลาแข่งนะคือ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผมถือว่าไม่สูงนะถ้าเทียบกับพวกโยที่เป็นหลักหมื่นไปแล้วแต่ว่าพวกเขาเองนะครับก็ต้องทวนให้ตรงนี้ว่าได้รับการ buff พลังมาจากบทเพลงปัชเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังชาแมนของพวกผู้คุมกฎในช่วงนี้ผมเชื่อว่าขึ้นหมื่นกันแล้วแน่ๆนะครับบางคนอาจจะเป็นแสนก็ได้และราดิมนะครับผมชื่อของเขานะครับก็อยู่ในตารางธาตุเช่นกันครับผมมาจากเรเดียมนั่นเองครับแล้วทีนี้เขาก็จะมีวิญญาณคู่ชีพที่มีชื่อว่า Platinum Sword นั่นเองครับซึ่งก็เป็นเจ้านกกระทุงนะครับผมแหมวิญญาณคู่ชีพมีคำว่าดาบอยู่นะแต่ว่าตัวของเขาก็เป็นนกกระทุงนั่นเองครับแล้วทีนี้เวลาจะ Oversoul นะครับก็จะมีสื่อล่างเป็นไม้นั่นเองครับและเจ้านกกระทุงวิญญาณคู่ชีพนี้ของราดิมก็จะมีพลังวิญญาณอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่สูงเช่นกันเนาะแต่อย่างที่บอกครับพลังชาแมนณเวลานี้น่าจะมีความสูงมากพอที่จะดึงศักยภาพของเจ้าวิญญาณคู่ชีพตัวนี้มาใช้ได้เป็นอย่างดีนะเวลาที่มีการ Oversoul นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของดาบที่ติดกับไมค์ของเขานั่นแหละครับประมาณว่าส่วนไมค์จริงๆเนี่ยคือเป็นด้ามจับนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนเลเซอร์ที่ยื่นออกมานั่นก็คือเป็นตัวดาบที่เกิดจากพลัง Oversoul นั่นเองครับและข้อมูลหนึ่งที่ผมพยายามหานะครับว่าราดิมเนี่ยเขาเป็นผู้รับผิดชอบของทีมชาแมนทีมไหนสรุปว่าหาไม่เจอครับผมซึ่งมันสมเหตุสมผลอยู่เพราะว่าดูแล้วเนี่ยในบทบาทของชาแมนไฟเขาจะไม่ได้ดูแลให้คำแนะนำอะไรกับทีมไหนเป็นพิเศษแต่ว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการแข่งขันชาแมนไฟในที่เราได้เห็นนั่นเองครับและจากบทบาทที่เราเห็นว่าเอ้ยมันมีความฮาเฮอยู่บ้างนะเวลาที่เขาดำเนินการแข่งขันชาแมนไฟอะไรแบบนี้แต่ว่าพอมาเป็นศัตรูในฐานะผู้คุ้มครองแพนนะครับก็บอกได้เลยว่ามีความไร้ความปราณีอยู่พอสมควรเลยครับจังหวะแรกที่มีการเข้าปะทะกันอย่างนี้นะครับโยเองก็เข้าไฟด้วยเบียกโคเลยนะครับผมโดย Oversoul เบียกโคหงขาวของโยนะครับผมโดนฟันซะดาบหักเลยถึงกับเสียอาการนะซึ่งดั้งเดิมแล้วสังเกตว่าราดิมเนี่ยเขาก็เหมือนจะตั้งใจว่าจะไม่ต่อสู้แบบเพื่อเอาชีวิตนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พวกนายถอดใจแล้วก็กลับกันไปซะอย่างเงี้ยเลยนะซึ่งแน่นอนว่าพวกโยก็ไม่เอานะครับผมจะต้องต่อสู้กันให้ถึงที่สุดยังไงก็ตามจะต้องไปหยุดฮาโอกันให้ได้ซึ่งราดิมเองก็บอกว่างั้นก็คงไม่มีทางเลือกคงต้องสังหารพวกนายทิ้งณจุดๆนี้แล้วสินะซึ่งคนที่ราดิมเลือกที่จะสังหารทิ้งก่อนเลยก็คือฟาวส์นั่นเองครับ ฟาวส์ก็คือเป็นผู้ที่มีความสามารถในการชุบชีวิตเนาะโดนโจมตีเปรี้ยงเข้าไปแบบนี้ปุ๊บฟาวเองเนี่ยก็ยังไม่ตายนะแล้วก็ดูแล้วเขาก็ไม่ได้รับความเจ็บปวดด้วยแต่ว่าการโดนโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้มันก็ทำให้ความรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงเขาก็เลยมีการลุกฮือขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้กับราดิมส่งท้ายอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าแม้ว่าจะไม่บาดเจ็บเนาะแต่ร่างกายเสียหายก็เป็นไปได้ว่าที่ฟาวจะไม่รอดนะครับซึ่งฟาวส์กับเอลิซาที่พุ่งเข้าปะทะนะครับก็ใช้ท่าแอมพูฮาเกนซึ่งแอมพูฮาเกนเนี่ยมันเป็นท่าที่เป็นแสงเจิดจ้าและหลังจากนั้นฟาวส์ก็จะพุ่งเข้าโจมตีครับแต่แสงเจิดจ้านั้นใช้กับราดิมไม่ได้ผลเพราะว่าราดิมแม่งใส่แว่นกันแดดอยู่แล้วก็โจมตีสวนฟาวส์ไปนะครับผมแล้วทีนี้ไอ้ฟาวส์เองก็แสดงความน่ารักในการต่อสู้ครั้งนั้นด้วยครับคือมีบทเพลงโฆษณาน้ำพุร้อนฟุงบารินะครับผมซึ่งก็เป็นน้ำพุร้อนที่นายหญิงแอนนาเขาต้องการเปิดใช่ไหมและทีนี้บทเพลงนี้ก็ดูจะปลุกกำลังใจให้ฟาวส์เนี่ยต่อสู้กับราดิมได้ค่อนข้างโอเคอยู่แต่สุดท้ายก็คือไม่รอดครับผมแล้วพอพ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บโยเองก็ฟาวส์ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ฉันจะไม่พูดว่าลาก่อนกับนายหรอกเพราะว่านายยังต้องมาทำงานที่น้ำพุร้อนฟุงบารินี้และทีนี้โยก็จะพุ่งเข้าปะทะกับราดิมอีกทีหนึ่งนั่นเองครับโดยการปะทะครั้งนี้เนี่ยก็ใช้เบียกโคในการโจมตีเพื่อดันราดิมพุ่งเข้าไปในน้ำนะครับและทีนี้จังหวะที่พุ่งในน้ำเนี่ยราดิมเขาก็จะบอกว่าวิญญาณคู่ชีพของฉันเป็นนกกระทุงนกเฟ้ยมันสามารถที่จะอ้าปากเพื่อล่าเหยื่อที่อยู่ในน้ำแบบนี้ได้สบายเลยจังหวะที่กำลังจะโจมตีปุ๊บโยก็สวนด้วยท่าไม้ตายมุมุเมียวยาคุมุหรือก็คือรู้แจ้งทุกสรรพสิ่งนะครับผมสลายพลังของราดิมเข้าไปแล้วทีนี้ราดิมก็ถูกกำจัดไปณจุดๆนั้นครับผมซึ่งจังหวะที่สังหารไปนะครับโยเองก็จะพูดขอบคุณราดิมซะด้วยครับผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยขอบคุณมากเลยนะที่น่าจะวงเล็บว่าทำหน้าที่ชาแมนไฟได้เป็นอย่างดีแล้วก็คอยให้คำแนะนำต่างๆนานากับพวกเราพวกคนที่เข้าแข่งขันชาแมนไฟอะไรแบบนี้แล้วราดิมที่จบชีวิตลงไปณจุดๆนี้นะครับผมก็เหลือเพียงร่างเนื้อที่ว่าหลังจากจบศึกนี้ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวก็คงมาชุบชีวิตให้และฟาวส์เองก็เหลือแค่ร่างเนื้อแล้วก็จะเป็นร่างวิญญาณที่ไปกับพวกโยนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นคำพูดตามที่โยบอกนะครับว่าถึงฟาวส์จะยังอยู่ในฐานะวิญญาณแต่ความสามารถในการฟื้นคืนชีพคงจะใช้ไม่ได้แล้วสินะก็ถือว่าต้นตอการฟื้นคืนชีวิตของพวกเราถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์นั่นเองครับแล้วทีนี้ในส่วนของการเดินทางต่อมาก็จะเป็นแผนที่ห้าครับแผนที่ห้าเนี่ยจะเป็นแผนที่ราบสูงนะครับก็จะมีความดราม่าที่เกิดขึ้นกับโฮโรโฮโรด้วยครับซึ่งแผนที่ราบสูงเนี่ยคนที่ดูแลก็คือจะเป็นคาริมนะครับผมคาริมนะครับผมถ้าอ้างอิงความเป็นตารางธาตุเนี่ยชื่อของเขาก็มีที่มามาจาก K หรือก็คือโพแทสเซียมนั่นเองครับและเขาก็จะมีพลังชาแมนอยู่ที่ สองพัน วงเล็บณเวลาแข่งนะครับและตอนนี้ก็พูดเหมือนเดิมว่าพลังชาแมนก็คงเพิ่มขึ้นแล้วและทีนี้ก็จะมีวิญญาณคู่ชีพเป็น Black Chickle นั่นเองครับจะเป็นออกแนววิญญาณวัวคลั่งนะครับผมที่สามารถพุ่งเข้าชนศัตรูได้รุนแรงเวลาที่มีการ Oversoul กับคาริมนั่นเองครับโดยอุปกรณ์ในการ Oversoul ก็น่ารักเชียวนะครับผมเป็นอุปกรณ์ขุดดินที่ออกเป็นแนวเสียมนะครับ <laughs> ซึ่งก็อุปกรณ์น่ารักดีนะครับ combo กับวัวตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะทำให้คาริมเนี่ย Oversoul แล้วก็พุ่งเข้าชนอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยความรุนแรงนั่นเองครับจังหวะแรกที่มีการสู้กันก่อนเนี่ยคือเล่นงานโฮโรโรซะอยู่หมัดเลยนะและคาริมผู้ใจดีคนนี้นะครับเขาก็จะมีการให้เวลาพวกโย ที่จะพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อสู้กันนะซึ่งพวกโยก็รับน้ำใจจากคาริมมานะครับโอเคถ้าให้พวกเราพักพวกเราก็จะพักกันนะแล้วพอกำลังพักอยู่นะครับผมมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เชื่อมไปยังเรื่องที่ว่าตอนนั้นน่ะรุสเซฟแล้วก็เซรามนะครับเขาจะบุกไปที่ทวีปมูไปกับโกเลมแล้วก็จะไปหยุดฮาโอด้วยตัวพวกเขาเองซิซึ่งไปถึงตรงนั้นปุ๊บก็จบชีวิตลงทันทีครับผมคือมี Spirit of Fire นะครับแล้วก็มีโกว่าที่เข้ามาเล่นงานสองพี่น้องนั้นซึ่งฮาโอนะครับก็จะถือโอกาสเลยฝาก Spirit of Fire แล้วก็ไปบอกพวกโยว่าให้รีบมาไวๆด้วยล่ะแล้วรุเซฟนะครับก็จะตามมาสมทบกับพวกโยที่อยู่ที่แพลนที่ราบสูงตรงนี้นี่เองครับแล้วตอนแรกที่ได้ Spirit of Fire มาเนาะก็เอ๊ะพวกเราจะใช้ Spirit of Fire ในการต่อสู้กับมันเลยดีเปล่าถ้าเกิดว่าตามกำหนดตัวแล้วเนี่ยรีเซิร์ชจะเป็นคนใช้งาน Spirit of Fire สินะอ่ะซึ่งตัวนี้ก็คิดว่ายังดีกว่าครับผมเพราะว่าดูแล้วเหมือนคาริมเขาจะมีจุดประสงค์เป้าหมายในการต่อสู้ครั้งนี้อะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะอ่ะซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนก็ต้องถือโอกาสพักผ่อนกันก่อนและปูที่นงที่นอนอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วแล้วพอการพักผ่อนนั้นมาถึงปุ๊บนะครับก็จะถึงฉากปาหมอนในตำนานนะซึ่งจำไม่ผิดก็คือช่วงปาหมอนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีการพูดถึงองค์หญิงฮาโอเสร็จปุ๊บก็มีการจบเนื้อเรื่องไปก่อนที่จะมีการสานต่อเนื้อเรื่องหลังจากนี้เนี่ยแหละครับอ่าแต่ว่าอันนั้นไม่ต้องไปแตะเยอะนะครับผมเอาเป็นว่าเนื้อเรื่องมันไปต่อได้นะครับก็คือการที่พวกเขาได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่แล้ววันต่อมาที่ตื่นขึ้นปุ๊บเนี่ยก็จะมีการต่อสู้ตัดสินกับคาริมแบบจริงๆจังๆแล้วโดยที่ว่าคนที่จะเป็นคู่ต่อสู้กับคาริมหรือก็คือคาริมต้องการต่อสู้มากเลยก็คือโฮโรโฮโรนั่นเองครับโดยที่การต่อสู้ครั้งนั้นนะครับผมเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดแล้วก็คาริมจะบอกกับโฮโรโฮโรว่าเอาจริงใส่ฉันมาได้เลยโชว์ธาตุแท้ของนายออกมาสิอุซุยโฮโรเคลซึ่งอุซุยโฮโรเคลก็คือเป็นชื่อจริงของโฮโรโฮโรใช่ไหมแล้วทีนี้โฮโรโฮโรเขาก็จะบอกว่าอย่าเรียกฉันด้วยชื่อนั้นเด็ดขาดเลยนะเฟ้ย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 แล้วมันก็จะย้อนความหลังไปยังเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยเคยทำให้คนที่เขารักต้องตายไปนะครับนั่นก็คือดามุโกะนั่นเองเนาะอ่ะซึ่งตัวนี้โฆษณาเลยนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเส้นทางรักโฮโรโฮโรกับดามุโกะไปแล้วนะอันนี้ก็ไปหาดูกันได้เนาะแล้วทีนี้การต่อสู้ครั้งนั้นนะครับพอโฮโรโฮโรเขาสารภาพความในใจทั้งหมดแล้วเนี่ยโคโรโรที่เป็นวิญญาณคู่ชีพของโฮโรโฮโรก็กลับคืนร่างเดิมเป็นดามุโกะก็ได้รู้ว่าเอ้าโคโรโปคุรุที่เป็นวิญญาณคู่ชีพของฉันมาตั้งนานเนี่ยคือดามุโกะผู้หญิงคนสำคัญในชีวิตของฉันคนนั้นเองเหรอเนี่ยอ่ะพอเผยทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมวลแล้วเนี่ยโฮโรโฮโรก็สามารถต่อสู้กับคาริมได้อย่างเต็มที่คาริมเองก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาอยากจะให้โฮโรโฮโรได้รู้ซึ้งถึงพลังที่แท้จริงของเขาแล้วก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาแบบนี้ซึ่งถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับแล้วคาริมเองก็ปะทะกับโฮโรโฮโรครั้งสุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้ไปพ่ายแพ้เท่ากับตายนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณจากทางโฮโรโฮโรด้วยซึ่งตัวนี้มันเป็นการต่อสู้ที่ว่าต้องเอาชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งก็จริงเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหตุจำเป็นที่ต้องสู้กันจนตายไปข้างนึงแต่สุดท้ายแล้วสำหรับคาริมแล้วก็โฮโรโฮโรนะครับถือเป็นคนที่มีความสนิทสนมแล้วก็รู้ใจกันแล้วก็คาริมเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบดูแลโฮโรโฮโรด้วยครับส่วนพวกที่ดูแลที่เหลือก็ออกจะเป็นแนวตัวประกอบนะครับจะมีโฮโรโฮโรนี่แหละที่เป็นตัวเด่นที่คาริมเขาก็มีการจับตาดูเฝ้ามองให้กำลังใจเป็นพิเศษนั่นเองครับผมและทีนี้คนต่อมานะครับผมแพลนที่หกกันแล้วแพลนที่หกนะครับผมคือแพลนป่าครับแพลนป่านะครับผู้ที่ดูแลก็คือเรนิมนั่นเองครับที่มาชื่อตารางธาตุแล้วเนี่ยก็จะเป็นธาตุรีเนียมนะครับอ่ะและทีนี้ตัวของเขาก็จะมีวิญญาณคู่ชีพเป็นเคลียร์โค้ดครับเคลียร์โค้ดก็จะเป็นเจ้ากิ้งก่านั่นเองเนาะที่ทำการ oversoul กับเสื้อคลุมของเขาแล้วก็จะสามารถทำให้เขาพลางตัวคือแบบว่าลบทุกสิ่งทุกอย่างลบกลิ่นอายไป แล้วก็สามารถที่จะลอบโจมตีศัตรูได้เป็นอย่างดี โดยพลังชาแมนของเรนิมเนี่ยไม่เห็นตัวเลขเปิดเผยนะครับแต่ว่าพลังวิญญาณของเคลียร์โค้ดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับและเขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้รับผิดชอบดูแลตัวประกอบต่างๆในชาแมนไฟแล้วก็จะมีคนหนึ่งที่พอระบุตัวได้นั่นก็คือช็อกโกเลิฟที่เป็นตัวละครฝั่งพระเอกนั่นเองครับซึ่งเรนิมนะครับผมพอพวกโยมาถึงแพนป่าปุ๊บแผนที่เรนิมเขาวางไว้เนี่ยมันก็คือการที่แบบว่าเฮ้ยซ่อนตัวเอาไว้อาจจะแบบลอบโจมตีหรือเปล่าหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะถ่วงเวลาได้ไหมอ่าซึ่งตัวนี้นะครับมันก็เป็นประเด็นแล้วว่าพวกโยจะทำยังไงดีไอ้ผู้คุมกฎคนนี้มันจะลอบโจมตีมาได้อย่างไรกันนี่อ่าแล้วทีนี้นะครับโชคดีมากสองประเด็นสองเด้งหลักๆนะครับผมนั่นก็คืออันที่หนึ่งรีเซิร์กเนี่ยพอดีจำได้ว่าก่อนที่จะเข้ามาสู่แพลนทั้งสิบเนี่ยเรนิมเขามีการปรากฏตัวมากับบรอนและตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ใช้วิญญาณคู่ชีพเป็นกิ้งก่าแล้วก็พรางตัวได้สินะแล้วก็หมายความว่าถ้าเป็นแพนป่าแบบนี้ผู้รับผิดชอบดูแลก็น่าจะเป็นคุณเรนิมซีนะเนี่ยอ่ะแล้วทีนี้นะครับพอคิดไปคิดมาพยายามพูดจาเหมือนกับว่ารู้ว่าเรนิมเนี่ยเขาซ่อนตัวอยู่วงเล็บว่าที่ไหนด้วยนะเรนิมก็ตกใจเล็กน้อยนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยรีเซิร์ชก็คือพูดไปมั่วๆนะครับคือไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าพอจะรู้แล้วว่าเป็นคุณเรนิมจริงๆอ่ะแต่ทีนี้การพูดจาถ่วงไปถ่วงมานะครับมันไปเข้าจุดที่ว่าตัวรีเซิร์ชเนี่ยต้องการพูดถ่วงเวลาให้โอปาโจเข้าไปประชิดตัวเรนิมที่กำลังหายตัวอยู่ครับผมซึ่งโอปาโจเนี่ยเขามีความสามารถในการอ่านใจนะครับพออ่านใจได้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เรนิมคิดอยู่ในหัวเนี่ยมันก็จะเหมือนกับปั่นป่วนอยู่ในหัวของโอปาโจคือแบบรำคาญก็ใช้โอเวอร์โซมาม่าในการที่จะถีบเรนิมปลิวหายไปเลยครับซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นการผ่านแผนป่าอย่างรวดเร็วนะครับผมแหมทำไมผู้คุมกฎคนนี้บทบาทมันสั้นซะเหลือเกินวะเนี่ยนะอ่ะและทีนี้นะครับมาต่อที่แผนที่เจ็ดกันนะครับผมแผนที่เจ็ดจะเป็นแผนถ้ำนั่นเองครับซึ่งแผนถ้ำนะครับผู้ที่ดูแลก็จะเป็นนิโครมนั่นเองครับนิโครมนะครับเป็นผู้คุมกฎที่อายุน้อยที่สุดนะเพราะว่าเป็นผู้คุมกฎจำเป็นที่ขึ้นมารับหน้าที่แทนพี่ชายที่ตายไปอย่างโครมนั่นเองครับซึ่งนิโครมเนี่ยเท่าที่ผมดูที่มาที่ไปเอาเป็นพี่ชายอย่างโครมนะครับผมก็จะเป็นโครเมียมครับผมแต่ทีนี้เท่าที่ผมดูของนิโครมที่มาที่ไปจะเป็นธาตุโครเมียมอลลอยนั่นเองครับเออใส่คำว่านี้เข้ามาเนาะก็จะมีการแบบแปลเล่นคำกับภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยประการชนิดนี้แหละโดยตัวของนิโครมนะครับผมพลังชาแมนไม่ได้มีการระบุแต่วิญญาณคู่ชีพของเขานะครับผมชื่อเยลโล่วิปนะครับผมเป็นวิญญาณแมงป่องนะครับอ่าซึ่งก็ Oversoul กับส่วนสร้อยข้อมือของเขาแล้วก็สามารถสร้างออกมาเป็นลักษณะ Oversoul รูปแส้เพื่อที่จะโจมตีใส่ศัตรูในระยะกลางถึงระยะไกลได้นะครับและทีนี้เจ้าเยลโล่วิปตัวนี้ก็จะมีพลังชาแมนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับโดยที่ว่าตัวนิโครมนะครับผมดั้งเดิมแล้วเนี่ยความสามารถในการต่อสู้ของเขาก็เขาอ่อนแอที่สุดอยู่แล้วในบรรดาสิบผู้คุมกฎแต่ว่าการที่จะมารับหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่จะเป็นประเด็นกับตัวของนิโครมได้ก็คือเต่าเรนนั่นเองครับคือตอนแรกเนี่ยนิโครมเขาก็บอกว่าเขามาในความรู้สึกของการเป็นผู้คุมกฎนะเพราะฉะนั้นแล้วเขามีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองดูแลแพลนก็เท่านั้นพวกนายใครจะเข้ามาต่อสู้กับฉันก็เข้ามาเลยซึ่งเต่าเรนก็จะพูดชัดเจนนะครับว่านิโครมแค่แกพูดว่าอยากจะต่อสู้กับฉันเนี่ยมันยากตรงไหนเออคือแบบเต่าเรนพยายามแบบรู้ไงว่าไอ้นิโครมเนี่ยมันแค้นเต่าเรนอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต่อสู้ให้มันไม่มีอะไรคาใจกันไปซิซึ่งนิโครมเองนะครับก็พยายามปัดป้องความรู้สึกส่วนตัวไปเนาะก็คือแบบว่าตอนนี้ต้องต่อสู้ในฐานะศิษย์ผู้คุมกฎแล้วทีนี้การต่อสู้กับเต่าเรนตอนนั้นนะครับเต่าเรนเองก็ ใช้แค่รวมร่างเข้าทรงนะในการที่จะปะทะในเบื้องต้นก่อนครับผมแล้วทีนี้ก็บอกกับนิโครมว่าถ้านายต่อสู้ไปแบบเนี้ยไม่ปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงของนายออกมานายก็ไม่มีทางเอาชนะฉันได้ฉันใช้แค่รวมร่างเข้าทรงก็พอแล้วแต่ถ้าเกิดว่านายอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกมาฉันก็ไม่ว่านะเมื่อถึงตอนนั้นฉันเองก็จะเอาจริงเหมือนกันแล้วเต่าเรนก็รู้ไงว่านิโครมเนี่ยตามน้ำที่เต่าเรนพูดแน่นอนนะครับเขาก็มีการชักดาบมณีสายฟ้าออกมาแล้วก็ต่อสู้กันอย่างเอาจริงเอาจังครับผมซึ่งตอนนั้นนิโครมเขาก็ปลดปล่อยความรู้สึกแล้วว่าความเกลียดชังที่เขามีต่อเต่าเรนตรงนี้เขาจะใช้ปันในการเข้าปะทะกับเต่าเรนซึ่งก็มีความรู้สึกที่มีต่อพี่ชายด้วยนะครับทำให้นิโครมเนี่ยเขามีการ Oversoul สองชั้นขึ้นมาซึ่ง Oversoul อีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิญญาณคู่ชีพของพี่ชายอย่าง Purple Kiss จะเป็นวิญญาณคู่ชีพที่เป็นตั๊กแตนนั่นเองนะอ่าซึ่ง Oversoul สองชั้นเข้าปะทะกับเต่าเรนและเต่าเรนเองก็พอเอาจริงปุ๊บนะครับก็สามารถที่จะใช้ Oversoul บูชินยูชื่อซึ่งเป็นศาสตราวุธที่มีพลังสายฟ้าซัดเข้าใส่นิโครมนะครับซึ่งนิโครมเองก็จะมีความรู้สึกขอบคุณเต่าเรนนะที่เขาเองเนี่ยก็ทำให้ตัวนิโครมเป็นตัวของตัวเองได้ไม่ต้องไปยึดโยงไปยึดติดกับความเป็นผู้คุมกฎขนาดนั้นแล้วก็ได้ต่อสู้กับเต่าเรนแบบเต็มที่ตรงนี้นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เพื่อนๆก็จะมองอยู่นะครับว่าเอ๊ะเรนมาทำอะไรของมันวะแต่ว่าโยจะเป็นคนเดียวที่มองออกครับว่าเรนเนี่ยเขาต้องการเล่นบทตัวร้ายเพื่อให้นิโครมเนี่ยเขาก็ได้ต่อสู้ตามสไตล์ที่ควรจะเป็นนั่นเองครับผมและตอนนี้นะครับนิโครมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จบชีวิตลงไปณจุดๆนี้แล้วทีนี้ก็เป็นการผ่านทั้งเจ็ด plant ของพวกโยไปแล้วนั่นเองครับซึ่งสังเกตอยู่นะว่าตั้งแต่ plant ที่ห้ามานะครับที่ราดิมเขาสังหารฟาวส์ไปแล้วหลังจากนั้นเองพวกโยก็ถือว่าต่อสู้ได้ค่อนข้างมั่นคงนะครับจากการต่อสู้ในช่วงที่ผ่านมาสาม plant ต่อจากของราดิมเนี่ยก็คือว่ายังไม่มีใครเสียชีวิตเลยนั่นเองเนาะทีนี้ก็จะเหลืออีกสาม plant ด้วยกันเดี๋ยวไว้ก็มาต่อกันใน part สามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้กับสิบผู้คุมกฎเพื่อที่จะไปกำจัดฮาโอก่อนที่จะตื่นขึ้นมาในฐานะชาแมนคิงครับท่านผู้ชมฟังคลิปนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของสิบผู้คุมกฎทั้งสี่คนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับผมมีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะซึ่งพอทำข้อมูลก็สังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเออไว้ให้ข้อมูลทางการเนี่ยไอตัวเลขตกหล่นมันก็เยอะเหมือนกันนะที่ว่าไม่มีการพูดถึงแบบตัวเลขพลังชาแมนครบทุกคนตัวเลขพลังวิญญาณก็อาจจะมีตกๆไปบางตัวอะไรเงี้ยคือเว็บข้อมูลที่ผมดูเนี่ยมันไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีข้อมูลทางการจริงๆสามารถบอกได้ว่าตัวเลขพลังชาแมนของใครเท่าไหร่พลังวิญญาณของใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์เสริมกันมาได้อีกทีนึงเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ